มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชื่นชมน้องณิริน รัวภาษาอังกฤษเป็นกระบอกเสียงให้กับประเทศไทย น้องณิรินลูกสาวของคุณหนิงปณิตาอัดคลิปพูดภาษาอังกฤษเรียกร้องสันติภาพ ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมทั้งติดแฮชแท็ก Truth from Thailand จนชาวเน็ตแห่ชื่นชมในความกล้าและความสามารถของน้องอย่างล้นหลามเลยนะคะ ท่ามกลางคอมเมนต์มากมายที่บอกว่าเก่งมากเลยค่ะน้องณิรินสุดยอดเลย ขอบคุณมากๆค่ะที่เป็นกระบอกเสียงให้ประเทศไทยของเรา ให้โลกได้รับรู้ ขอชื่นชมน้องณิรินนะคะ ให้รางวัลคนเก่งด้วยการกดติดตามนะคะ เก่งมากค่ะน้องณิริน มีความสามารถต้องพูดแทนคนไทยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณแทนคนในพื้นที่ด้วย ขอบคุณเสียงของน้องณิรินเพื่อประเทศไทยมากๆนะคะ เพื่อพี่น้องชายแดนไทยด้วยค่ะ ขอบคุณพี่หนิงกับน้องณิรินมาก เก่งมากค่ะน้องณิริน ชื่นชมเยาวชนรุ่นใหม่ น้องณิรินรัวภาษาอังกฤษเป็นกระบอกเสียงให้กับประเทศไทย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ